เห็นไหมเนี่ย
เรียนแบบจนโตขนาดนี้ครับ เรียนจนโตมาขนาดนี้นะครับจะเป็นยังไง ไหนไหนมาดู
ไม่ดู
โตมาขนาดนี้นะครับทุกคน จะกระจัดนะครับทุกคน สวัสดีครับ
เฮ้ยทางนู้น ทางนู้น
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องบิเล่
เอิร์นเน่ channel
channel นะครับ คือวันนี้เราจะมาทำ
เขียนตามคำบอก
เขียน
แข่งกันนะคะ
ใครแพ้ต้องโดนอะไรไง
ต้องโดนนี่กินมะนาวจำนวน1ลูก
ใช่หรอหนึ่งลูกไม่กินหนึ่งซี่หรอ
นี่ หนึ่งซี่หรือหนึ่งลูกอะไรมันเหมือนกัน
คนไทยไหมเนี่ยคนไทยไหมนะครับ
คนไทย ไทยแต๊ะ
ไทยเหลา โอเคครับไปเริ่มเกมกันเลยนะคะ
นะครับดิ
มา
มายิงฉุบกัน
เรามายิงฉุบกัน โอ้ ยังไง
อ่ะให้เขียนคำไหนบอกมาเลย
คนแพ้โดนนะเดี๋ยวผมเอา ข้อมูลของผมก่อนนะ
ง่ายง่ายกว่า
จักรจันทร์
จักรจันทร์
จักรจันทร์ อุ้ย
อย่ามองสิอย่ามอง
เอาลีลาอย่าลีลาครับอย่าลีลาครับ ลีลาครับ
เสร็จแล้ว
โอ้ เราจะมาดูกันนะฮะ โอ้ว่าแบบ
เห็นไหมเนี่ย
เรียนแบบจนโตขนาดนี้ครับ เรียนจนโตมาขนาดนี้นะครับจะเป็นยังไง ไหนไหนมาดู
ไม่ดู
โตมาขนาดนี้นะครับทุกคน จะกระจัดนะครับทุกคน อะไร พีด
ต่อไปตามพี่
โอเค
ได้
นะครับ
ไอ้หือ
อย่าซ่าแหมอย่าซ่าแหมอย่าซ่า ขอร้องอย่าซ่า เอาเร็วเร็วแหม
เอ้ย สิน
เอ้ยยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยคิดว่าลืมแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเลือกให้เลย
ขอลูกเล็กๆได้ไหม
เลือกให้เลยนะเนี่ยนะกินเลย กินเคี้ยวเคี้ยวเลยเคี้ยวเลย โอเคนะทุกคนเอ้ยดูปะเนี่ยแอบดูปะเนี่ย
ไอ้ เฮ้อไม่รู้
ไม่แอบดูปะเนี่ย
ไม่เห็นเลย
มั่วนะมั่วนะเอามั่ง มามั่ง
ฟังปากนะ
อ่ะฮะ
สินเทา
เอาดีๆแหม
สินเทา
สินเทา สินเทา ตายแล้วทุกคนตายแล้วตายแล้ว
เอ้ย โตถ้าโตป่านนี้ เขียนไม่ได้ก็คิดเอา
ตายแล้วตายแล้วครับทุกคนตายแน่เลย
อ่ะเร็วเร็ว
สินเทา
คิดนานคิดนานเป็นพิเศษ
ติดอย่างนี้ไหมเนี่ย เอาทำ <laughs> เอาเฉลยแม้ตรวจ
ยอมยัง
ยอมได้ใช่ไหม
นี่นะทุกคนคือสินเทาของพี่นะเห็นไหมสินเทา
อ่ะ เขียนไง
ผิด เขียนแบบนี้
คิดนเกอเอเตเปเบอร์
นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้โหทุกคนโอ้โหทุกคน
โอ้กินมาเลย
โอ้โหแล้วลูกใหญ่ด้วยนะ เอาไปนะ เซ็นชื่อ
เอ๊ะ
ดูนะครับทุกคนโตป่านนี้แล้วนะครับ
ไม่โตป่านนี้แล้วนะครับไอ้ถูกแน่
โอ้ไปแอบดูของผมมาทุกคน
แอบดูตอนไหน
แอบทุกคนแอบดูของผม
ไม่
แอบดูของผมอะ
ได้แอบดูเลยไม่ได้แอบดูเลย
แอบดูอะ
ไม่ได้แอบดูอะ ลูกผู้หญิงพอ
โชค เอาถูก
เนี่ย ผิดอ้าวไอ้ดู
อะไร ปิดแล้วจะหยิบเฉยเลยทุกคน
จอยพี่กินเลยไม่
เอา
ต่อไป ใบมรณะอยู่ไหนล่ะต่อ
มา
ไป ดุษณี
โอ้ทุกคน ทุกคนดูดีนะครับ
โตป่านนี้แล้วเขียนไม่เป็นก็โหคิดดูคิดเอา
ดูเลยนะ
ดุษณีแล้วเขียนไม่ถูกก็คิดเอา
อายคนนะครับทุกคน อายคนนะครับ
โตป่านนี้แล้ว
ผมอายคนนะครับทุกคน
นี่คือดุษณี มาดูคำตอบที่ถูกโอ๊ยโตป่านนี้แล้วอ่ะ
อะไรเนาะ
นี่
โอ้ทุกคนโอ้ทุกคน
เข็ดฟันเลยอะ
ว้าว
มาต่อไป พูดมา
ตำรับ
ฮะ
ตำรับตำรับ นี่นะครับตำรับ นี่นะ
เฮ้ย
ก็ตำรับนะตำรับนะครับทุกคน
เอ้ยตอนแรกมีคิดอยู่สองหัวข้อที่แบบอีกหัวข้อหนึ่งต้องเขียนแบบนี้แน่อีกหัวข้อหนึ่งต้องแบบนี้แต่อันนี้มันตำรับ
ไม่ต้องพูดเยอะนะ
เออขอชิ้นเล็กๆดิ
แง่ ข้อที่3ครับ อันนี้มาดีครับมาดีครับ
เพชฌฆาต
โอ้โหทุกคนเพชรฆาต เพชรฆาต เหมือนเพชรนะเหมือนเพชรอันนี้ไหม
เฮ้ยถามได้ไง
เพชรฆาตทุกคน เอาถูกไหม
โอ้โห โตป่านนี้แล้วเขียนไม่เป็นอีกอ่ะ ดู
เอาแล้วครับทุกคน
นี่คือคำตอบที่ถูกต้องแค่แลน
โอ้ย
จัดอีกสักนิดนึง
ไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
อีก
โอ้โหแล้วชิ้นมันเลอะนะหยิบให้อ่ะ
เปรี้ยว แล้วมะนาวแบบขมๆมะนาวบูดด้วยนะ
นะ
มาจัดมา
เล่นผมมาเยอะอยากย่าย
ฮะ
อยากย่าย
<laughs> อยากใหญ่
แล้วเล่นผมมาเยอะมากเลยนะ
ตรวจครับ
อยากย่ายนะครับทุกคน
เริ่มนะ
อ๋อนะทุกคนนะทุกคนโดนแล้วนะครับทุกคน
โอ้ยเป็นสัตว์
อยากย่ายนะครับผมพี่แจ
โอ้ อ๋อใหญ่เนาะม้วนอะไรไม่ม้วนใหญ่อ่ะยอมก็ได้ยอม
อ่ะ มาดิ
ขอชิ้นเล็กๆดิ
นี่ เห็นแล้วขมคอทุกคน
ไม่คือมันขมไหมเนี่ยมันขมอันเสียวขาวอ่ะ
โอ้ยผมเหลือไม่ไหวอ่ะ
มันกัดโดนเม็ดด้วย
ไม่ไหวทุกคน
อ่ะ
มาข้อที่สี่
สุพรรณบัตร
ธนบัตร
ใช่
เหมือนธนบัตรนะ
ไม่พูดเยอะเจ็บ
สุพรรณบัตรนะทุกคน
<laughs> นี่นะคะสุพรรณบัตรนะคะ สุพรรณบัตร
เอาแล้วทุกคนโอ้ เอาอีกแล้ว
เขาเรียกว่าสุพรรณบัตรนี่
โอ้โห
สุพรรณบัตรนะ
ทำใช้ชีวิตประจำวันอะไรเนี่ยโอ้โห
เอ้าแล้วแต่มันเป็นสิทธิ์ของคนที่ทายอ่ะ
โอ้โหทุกคนโคตรขี้โกงอะ
นี่ หนู
โอ้ทำร้ายกันนะ
เอา
โอ้ดูทำร้ายกันอย่างนี้
อาปากอาปากอาปากอะไรพูดอะไรนะ
โอ้แล้วแบบโอ้แล้วทำร้ายกันนะทุกคน
เปรี้ยว อยากกินมะนาวสัก3 ลูกอ่ะ
ได้ครับทุกคนคำง่ายๆเลยครับทุกคน
ว่ามา
ศีรษะ
เฮ้ยคำนี้ถ้าเขียนไม่ได้นี่จะกลับไปเรียนใหม่เลย
โอ้โหผมให้คำง่ายๆนะ
เอ้ยสีสันนะคะทุกคน เป็นไงถูกไหมตัว
ถูก
คนเก่งคนเก่ง
โอ้โหผมไม่ไหว
โอ้ยอยากกินมะนาวสัก3 ลูกอ่ะจัดให้หน่อย
ผมไม่ไหวแล้วครับทุกคน มา
มาต่อไป
ว่าผมโดนแน่เลย
ลิดลอน
โอ้โหไอโอ้โห โอ้โหดูคำนี้ครับทุกคน
เอ้าเราไม่เลือกคำยากๆมาเองช่วยไม่ได้ ลิดลอน
อะไรลิลอน
ลิดลอน
คืออะไรลิ
ลิด ดูปะลิดลอนลิดลอน
เครียดเด้เครียดเด้ เอ๊ะ
<laughs> เฮ้ยโตป่านนี้เราเขียนไม่เป็นนี่อายเด็กอะเนี่ย
มันต้องรอลึแน่เลยทุกคน เหมือน
ดูดิทุกคนโตป่านนี้แล้วอะโอ้โห
ราษฎรอ่ะเหมือนราษฎรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหมือนราษฎรซะด้วย <laughs> มันเหมือนยังไงอะทุกคน
อ่ะตรวจนะตรวจนะ
เหมือนราษฎรเขาอะ ลิดลอน
นี่ก็อารมณ์อร่อยกันได้นะครับทุกคน
อันนี้พอคุยกันได้พอคุย
มาหวานทุกคน
ขนาดเห็นยังเข็ดหวานเนาะ โอ้ยสงสัยหวานขึ้นตาเลย
โอเคครับวันนี้เป็นไงกันบ้างทุกคนสนุกไหม
สนุกสนุกมากเลยอะ
สนุกอยู่คนเดียวนะครับทุกคน
<laughs>
แกล้งคนอื่นเนี่ย
สะใจอะ
ผมเอาแต่คำง่ายๆให้ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
กดทางนี้
แชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับทุกคน
สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะ
นะ บ๊ายบาย
ลาไปก่อนบ๊ายบาย